เวลาเราไปไหว้พระนะคะในแต่ละวัด เราจะได้เห็นพระแม่กวนอิมนะคะคือจริงๆไม่อยากเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมนะคะเพราะว่าท่านก็ถือว่าท่านบวชนะคะ เราจะเห็นพระกวนอิมเกือบจะทุกที่แล้วก็ใส่สีขาวแล้วเราก็จะไปนมัสการนะหลังจากที่กราบพระพุทธ นะแล้วเราก็จะเดินไปที่ไหว้เจ้าแม่กวนอิมอันนี้มีหลายวัดทีเดียวนะคะ อย่างพระโพธิสัตว์พระกวนอิมนั้นเป็นเอกเป็นเด่นในเรื่องของความเมตตา วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องมหายานกันนะคะ พุทธศาสนามหายานหมายถึงยานลำใหญ่ที่จะนำพาสัตว์ให้พ้นภัย นะในขณะที่หินยานแปลว่า สามารถพ้นภัยได้เฉพาะตน นะความหมายต่างกันนะคะ จึงมีเรื่องเล่าว่า พระกวนอิมท่านสามารถจะไปนิพพานได้แต่เมื่อเหลียวหันมองดูแมวน้อยที่กำลังถูกเสือไล่พระองค์ก็เลยบอกว่า ตราบใดที่สรรพสัตว์ยังไม่พ้นภัยเราจะไม่ไปนิพพาน อันนี้ก็คือเหตุที่เราทราบกันมานะคะ แต่จริงๆแล้วพุทธศาสนามหายานอันนี้มีบันทึกในมหายานนะคะว่าพุทธองค์ทรงตรัสเล่าให้พระอานนท์กับพระสูภูติฟัง ว่าเมื่อ10 กัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเมื่อพระองค์นิพพานแล้วพระองค์จักไม่ไปนิพพานแต่จะขอดินแดนหนึ่งนะคะที่เรียกว่าพุทธเกษตร เป็นที่ประทับของเราที่จะบำเพ็ญเพียรหรือเหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่จะมาช่วยรักษาพุทธศาสนาในแต่ละกัป แดนนั้นด้วยอำนาจแห่ง การที่คิดถึงคนอื่นและในอนาคตโดยไม่ยอมไปนิพพานจนเป็นที่มาของคำว่า หากสรรพสัตว์ยังไม่พ้นภัยเราจะไม่ไปนิพพานนั้นเรียกว่าแดนอมิตภะแปลว่าแสงสว่าง แดนอมิตภะนี้จะเป็นสีทอง ดังเช่นสีกายของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ที่เรียกว่าอมิตภะ ที่เราได้ยินชาวจีนพูดเสมอๆว่าอมิตพุทธในแดนอมิตภะนี้นะคะจะมีผู้ที่อธิษฐานว่าขอเป็นผู้รักษาธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ ก็จะมีพระโพธิสัตว์หลายองค์ที่เรารู้จักกันดีก็จะมีพระกวนอิม พระมัญชุศรีนะหรือพระติจ้างนะที่เราเคยได้ยินเสมอๆนะคะ หรือว่า พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ ซึ่งพระโพธิสัตว์ ทุกพระองค์เนี่ยจะ แบ่งภาคบ้างนะคะหรือลงมาทั้งองค์บ้างเพื่อบำเพ็ญบารมีและท้ายที่สุดก็จะสำเร็จคำว่าสำเร็จในที่นี้ก็คือเรียกว่าเหมือนปัจเจกพุทธเจ้าคือตรัสรู้ด้วยองค์เองไม่ได้เป็นพระศาสดา ดังนั้นพระโพธิสัตว์ที่ลงมาแต่ละองค์นะคะบนพระเศียรก็จะทำสัญลักษณ์เป็นรูปพระพุทธองค์ไว้เพราะว่าพระโพธิสัตว์ทั้งหมดนับถือพระพุทธเจ้าเหมือนกันหมด ที่นี่แดนพุทธเกษตรทำไมถึงเรียกว่าสุขาวดี หรือว่าพระพุทธเจ้าตะวันตก เพราะว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นที่เป็นพระบรมศาสดาในแต่ละสมัย จะพินหน้าไปทางด้านตะวันออก นะเสมอในการตรัสรู้ ดังนั้นนะเบื้องหลังที่คอยรักษาสรรพสัตว์ทั้งหลายกวาดมา เพื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์อย่างชัดเจน จึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าตะวันตก ทีนี้หลายคนก็สงสัยนะคะว่าพระในมหายานแตกต่างจากพระ ภิกษุในหินยานอย่างไร พระมหายานนะคะ มีคติว่าเป็นเขาแล้วจึงสอนเขา อันนี้เป็นคติมาตั้งแต่พระโพธิสัตว์ดั้งเดิมนะคะ คือหมายความว่าต้องเข้ากับชาวบ้านได้ ต้องทำงาน ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ว่าบวชแล้วไม่สึก เพราะฉะนั้นบวชไม่สึกมาตั้งแต่เด็กคือฝึกการกราบไหว้แบบมหายาน คือการยืนคุกเข่าลงแล้วก้มตัวลง คล้ายๆกับพระทิเบต พุทธองค์ทรงตรัสว่า พระภิกษุพึงฉันอาหารมื้อเดียว ก็มีพระอยู่รูปหนึ่งไม่สามารถที่จะฉันมื้อเดียวได้ ก็พยายามที่จะหลบหน้าพุทธเจ้า ถ้าหากว่าไม่สามารถฉันมื้อเดียวได้ ก็ฉันสองมื้อได้ โดยแบ่งที่คิดว่าจะฉันมื้อเดียวนั้นออกเป็นสองมื้อ สายมหายานก็เลยแบ่งที่ฉันมื้อเดียวเป็นสามมื้อ นะแล้วก็ไม่ฉันเนื้อสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนสัตว์ ดังนั้นเราจึงได้เห็นเสมอมาว่า พระจีนนั้นกินเจ แต่กินอาหารสามมื้อนะคะ นี่คือความแตกต่าง แต่ในเรื่องของการปฏิบัติคำสอนหรือการสวดเป็นคำสวดอันเดียวกันหมดถ้าเราไปแปลนะคะ เพียงแต่ว่าพระพุทธศาสนาในมหายานนั้นจะบูชาพระโพธิสัตว์ด้วยค่ะ